มาถึงแล้ว อังดิกาเหรอ
Ja.
Dame?
Der har jeg kjøpt jeg TV-banken nede her.
พูดนะโอ้ยแม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งเบิดเลยพี่น้องพูดนะขาว มาถึงแล้ว นอนนี่กันหนึ่งคืน แซ่ทันตาเป็น
Mm.
เป็นเข้ามาเถอะนะ ก็คือโอ้เมืองเล็กๆแต่ว่าโรงแรมก็ค่อนข้างใหญ่ โรงแรมเล็กๆเอ้ยไม่ใช่โรงแรมเล็กๆเมืองเล็กๆทำไมโรงแรมค่อนข้างใหญ่จัง เดินมาดูตรงนี้นิดหนึ่ง มาถึงแล้วจ้าพี่น้องจ๋า นี่แม่คะนิ่งไทเบิง ยอดหญ้าก็เป็นแม่คะนิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอดีสาวชมพู่มาอีกเมืองหนึ่งจ้าเป็นเมืองที่บ่ไกลบ้านสาวชมพู่จ้าขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็คือมาพบปะสังสรรค์ญาติพี่น้องก่อนคริสต์มาสเนาะจ้าเพราะวันคริสต์มาสต่างคนก็ต่างอยู่กับครอบครัวเจ้าของก็เลยนัดพ้อกันจั่งซี้ทุกปีจ้ะก็สิไปตามเมืองต่างๆไปอยู่ไปกินกันกินข้าวแลงนำกัน แต่ปีนี้เนื่องจากมีโควิดก็เลยมาเมืองน้อยๆอยู่ใกล้บ้าน นี่ล่ะจ้ะมาฮอดแล้วโอ้ยมันเป็นเมืองในหุบเขาแหมพี่น้องแล้วเป็นมีแต่แม่คะนิ้งตอนแรกนึกว่าเป็นหิมะบัดไปเบิ่งแล้วเป็นแม่คะนิ้งแหมพี่น้อง เป็นแม่คะนิ้งเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ที่เห็นขาวๆทางออกไปทะเลไปหยังนี่เป็นแม่คะนิ้ง ยอดหญ้าจ้ะยอดหญ้า นี่ยอดหญ้าเป็นแม่คะนิ้งหมดเลย พ่อบ้านกำลังเช็คอิน อยู่จ้ะพี่น้อง ฉันผู้ก็เลยย่างมาส่องเบิ่งทางหน้าโรงแรมออกมาทางทะเลเบิ่ง รอพ่อบ้านเช็คอินจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเช็คอินเรียบร้อยแล้วไปย่างหาห้องกัน วันนี้ได้พักที่ห้อง
เมืองเล็กๆแต่ว่ามีโรงแรมค่อนข้างใหญ่
105 ไปย่างหาห้องพี่น้องไปเบิ่งดูว่าห้องโรงแรมอยู่เมืองน้อยๆสิเป็นห้องนอนแบบจั่งใดลองไปเบิ่งกันจ้ะ
แล้วก็ การบริการก็ถือว่า ดีอยู่เหมือนกัน
เฮามาเบิ่งห้องนอนราคา 4,000 กว่าโครนในนอร์เวย์ในเมืองน้อยๆกันพี่น้องว่าสิได้ห้องนอนประมาณใด มาถึงแล้วเข้ามาเบิ่งกันพี่น้อง
Velkommen til Pappasengen. I pappasengen. ฮะ
ป๊าด bathrobe and slipper put very high up.
Send Maja.
พาชมห้อง พาชมห้องในเมืองเล็กๆ ในเมืองโรงแรมในเมืองเล็กๆพี่น้อง Bathrobe กับ slipper ไว้ซะสูง ไหนเรามาดูห้องน้ำกันสิคะ ห้องน้ำเป็นยังไง เอ้ย สามผู้ก็เปิดไฟบ่ได้ปะเนี่ย ห้องน้ำ เมืองเล็กๆก็ถือว่าห้องโรงแรมก็ถือว่าโอเคมากพี่น้อง เมืองน้อยๆไหม ถือว่าดีแล้วก็สะอาดสะอ้าน ใส่ได้ โต๊ะนั่งอ่านหนังสือ โซฟานั่งชมวิวด้านนอก และนี่ก็คือ เตียงนอน ห้องไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังโอเคอยู่เลย มองว่างนี่เป็น แล้วก็ด้านนอกก็สิเป็นชมวิวทิวทัศน์ Kan gå ut också เหรอป๊าป๋า
Ja.
อ๋อ
Du
สามารถ
kan komme her med båt og legge til og
โอ้ป๊าป๋า see the man walk outside ดิ ingenting ไหม โอ้ป๊าป๋าแซ
Ja.
Oh my goodness he want ta bin เหรอ swimming เหรอป๊า
<laughs>
Oh my goodness โอ้ โอ้ อากาศหนาวมากเขาเจ้าไปเฮ็ดอีหยังกันน่ะ ไปถ่ายรูปเพิ่งสิไปว่ายน้ำกัน What happened ที่รัก
Someone do that.
Really?
Ja.
โอ้โอ้ยป๊าป๊า jump on the water already. โอ้ โอ้ พากันเล่นอีหยังวะเนาะ น่าจะพากันท้าเล่นอะไรกันสักอย่าง กับเพื่อนๆ ใครจะกล้าไม่กล้า พากันลงไปจุ่มทีละคนสองคน คนที่สามผ่านไปแล้วพี่น้อง โอ้พากันเล่นอีหยังกันกับบ่รู้ คนที่สามลงไปแล้วอีกสามคนไปนำกันนั่น หกคนอีกคนนึงบ่ใส่บัตรหลบไปย่างเข้ามาแล้วพี่น้อง เฮ้ย ท้ากันอยู่สามคนอีกสามคนบ่กล้าเล่นนำหมู่เขาเจ้าใส่ชุดคลุมลงไปเพราะว่าอยู่นี่มันมี อ่างน้ำให้แช่นำจ้ะพี่น้องอ่างจากุซซี่เขาเจ้าน่าจะอยู่อ่างจากุซซี่กันก็เลยไป โดดนั่นต่อโอ้พากันเล่นอีหยังกันก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ
พื้นขาวๆที่เห็นน่ะก็เป็นน้ำแข็งเด้พี่น้อง น้ำค้างตกลงก็เป็นอันน้ำแข็งเป็นแม่คะนิ้งนั่นแหมพี่น้อง ป๊าดพากันบ่เย็นคือใดบุนี่
ได้เวลาไปกินอาหารเย็นกันแล้วจ้ะพี่น้อง ไปกินอาหารเย็นมื้อนี้ว่าสิมีเมนูอิหยังมาเสิร์ฟแหน่เสิร์ฟอาหารเย็นทั้งหมดสิมีห้าจานพี่น้อง ใส่แก้วไวน์เปลืองคักพี่น้องแก้วไวน์ทั้งหมดใส่ห้าแก้วพี่น้องแล้วก็แก้วน้ำดื่มอีกใบหนึ่งเป็นหกใบเนาะ มาเบิ่งเมนูแรกที่เสิร์ฟ เมนูแรกก็จะเป็นขนมปังกับเนยพี่น้อง แล้วก็ที่นี่จานที่สองเป็นเมนูหมูพี่น้องหมูสามชั้น แล้วจานที่สองนี่สิเป็นซุปปลาโทดพี่น้อง ซุปปลาโทดนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อย่างละเล็กละน้อยจานละนิดละหน่อยพี่น้อง แต่ว่าเมนูที่สองนี่ น้ำซุปมันเนี่ยสาวสีชมพูกินบ่ได้มันเค็มเค็มสำหรับสาวสีชมพู คือคนนอร์เวย์เขาเจ้ากินเค็มกันเนาะเขาเจ้าก็ซดน้ำจนเบิดแต่สาวสีชมพูกินได้แต่ชิ้นปลากับชิ้นต่างๆอันอื่นน่ะพี่น้อง ที่นี่มาดูจานที่สี่ก็สิเป็นสเต็กแพะหรือแกะนี่ล่ะสาวชมพูลืมพี่น้อง สเต็กแพะหรือแกะนี่แหละแซ่บพี่น้องแซ่บทุกเมนูเลยแหละ มีเมนู ซุปปลาเดียวที่สาวชมพูว่ามันเค็ม แต่เรากินจานใดเขาก็สิมาถามเราตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใดกินได้บ่มันเป็นจั่งใดรสชาติ สาวชมพูก็ตอบตรงแล้วสาวชมพูบอกว่ามันเค็มเนาะพี่น้องก็บอกตรงๆเลย มาเบิ่งจานที่สี่จานที่สี่นี่เลี่ยนพี่น้องเนยเนยขนมปังแล้วก็แยม จานสุดท้ายก็เป็นของหวานพี่น้อง จานนี้แซ่บอยู่มันแก้เลี่ยนได้ดี มันสิออกเปรี้ยวๆเนาะพี่น้องเป็นวานิลลาแล้วสาวชมพูว่า ไอ้ที่เป็นก้อนน่ะมันสิออกเย็นๆเป็นคล้ายๆไอติมบ่พี่น้อง เป็นคล้ายๆรสชาติส้มๆคล้ายๆมีบักม่วงบัก อันเสาวรสน่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องอาหารหา สาวชมพูก็รีวิวโรงแรมอยู่ในเมืองน้อยๆในนอร์เวย์
สาวชมพู่นอนคืนหนึ่งรวมอาหารรวมเครื่องดื่มแล้วสาวชมพู่ก็จ่ายไป 6,000 โครนพี่น้อง แต่สาวชมพู่ว่าก็ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่ เพราะว่าการบริการดีมาก พนักงานบริการดี การเทรนของพนักงานสาวชมพู่ว่าถูกเทรนมาในระดับโรงแรม 5 ดาวเลย อาหารการกินก็แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ มีเมนูเดียวที่สาวชมพู่ว่าเค็มเท่านั้นล่ะจ้ะ การบริการแม้แต่เมดอิหยังก็บริการดี โรงแรมก็ห้องพักก็สะอาดสะอ้านพี่น้อง เป็นเมืองน้อยๆ สงบเงียบน่ามาเที่ยวจ้ะ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่แนะนำเด้อพี่น้อง ถ้ามาซัมเมอร์มันอาจสิมีกิจกรรมอิหยังให้เฮ็ดหลายกว่านี้อยู่ เขามีเบ็ดตกปลาให้ มีเรือไปพายไปหยังก็ชมวิวชมหยังเนาะพี่น้อง ในโรงแรมก็มีพิพิธภัณฑ์ให้นำเด้อพี่น้อง สาวชมพู่ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเด้อจ้า มื้อนี้สาวชมพู่ขอลาไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีจ้า